สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 11 มกราคมนะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อวานนะครับที่บิ๊กจอร์สให้ไปครับตูลุสนะครับ สูงแรก1ลูกนะครับ เมื่อวานนี้เลื่อนการแข่งขันนะครับตูลุสนะครับพบน็อกซี่นะครับ น่าเสียดายนะครับ และสำหรับหน้า Facebook ที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับนี่ครับ แบดฟอร์ดพาร์คนะครับ สูงแรก1ลูกนะครับบิ๊กจอร์สให้ไปเมื่อวานนี้นะฮะเรามาดูกันครับ นี่ครับ เป็นบอลอังกฤษนะฮะ สูงแรก1ลูกจบที่ 0-3 นะครับ3เม็ดนะฮะโอ้โหครึ่งหลัง 2-4 นะครับ6เม็ดนะครับครึ่งหลัง บอลสกอร์สูงครับกินเต็มนะครับ ต้องดีใจกับเพื่อนๆที่ตามบิ๊กจอร์สเมื่อวานนะฮะ และสำหรับวันนี้ครับ บิ๊กจอร์สมีทีเด็ด1คู่มาแนะนำ เพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะแนะนำบอลลีกวันอังกฤษนะฮะ นี่ครับคู่นี้ครับ ซันเดอร์แลนด์อันดับ2นะพบกับลินคอล์นซิตี้อันดับ19นะครับ คู่นี้เตะกันเวลา 02:45 นะฮะ 02:45 เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันครับ นี่ครับซันเดอร์แลนด์ เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับไปเยือนนะครับชนะ 2-1 นะครับซันเดอร์แลนด์ วันนี้ซันเดอร์แลนด์เป็นเจ้าบ้านนะครับเก่งเจ้าบ้านด้วยนะครับซันเดอร์แลนด์10นัดหลังสุดชนะ5ครับ เสมอ3แพ้2นะครับ เขามีสูงแรกทั้งหมด9เกมนะครับมีเกมเดียวครับเสมอ 0-0 นะครับ ลองสังเกตดูจะเป็นบอลค่อนข้างสกอร์สูงนะครับเห็นไหมฮะ นี่ สูงแรกนี่มีหมดครับมีอยู่เกมเดียวครับ และเรามาดูทีมเยือนนะครับ ทีมเยือนนะครับ นี่ ลินคอล์นซิตี้นะครับ ฟอร์มค่อนข้างแย่นะครับตอนนี้นะฮะ10นัดหลังสุดนะครับชนะ2เสมอ3แพ้5ครับ มีสูงแรกทั้งหมด5เกมนะครับมี5เกม ที่เตะ 0-0 นะครับครึ่งแรก นี่ก็เป็นบอลค่อนข้างที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเหมือนกันนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ คู่นี้นะครับเจอกันนะครับ จ่าฝูงรองจ่าฝูงซันเดอร์แลนด์นี่ เก็บแน่นอนครับ มั่นใจครับวันนี้บิ๊กจอร์สมั่นใจนะครับฟันธงครับบิ๊กจอร์สเลือกกดสูงแรกในราคา1ลูกครับ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงครับ แนะนำนะครับรอให้บอลเตะสัก5นาทีครับแล้วกด 0.75 นะครับ ครึ่งแรกมีสกอร์1เม็ดแน่นอนครับฟันธงครับ และบิ๊กจอร์สขอแนะนำกลุ่มนะครับกลุ่มที่บิ๊กจอร์สกดบอลสดกันทุกวันให้ทีเด็ดกันทุกวันนะฮะกลุ่มนี้ครับ นี่กลุ่มในไลน์นะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่มนี้ของ Big j o s นะครับ แอดไลน์มาครับไลน์ Big j o s อยู่ท้ายคลิปนะครับ joss_88 นะครับไลน์ส่วนตัว Big j o s แอดไลน์มานะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะฮะ และสำหรับวันนี้ Big j o s ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ